เรียนเชิญพี่น้องทุกทุกท่านเลย มาร่วมกันทำอนิมิตเจโตสมาธิกันก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ผ่อนคลายเบาๆสบายๆในเวลานี้กันนะคะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนทำใจสบายๆ หายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลาย ไม่ว่าเราจะอยู่ในกิจกรรมใดก็ตามนะคะ นั่งนอนยืนเดิน ได้ในทุกกิจกรรมเลย การทำสมาธิเป็นสิ่งที่ง่าย นะคะ ทุกคนทำได้ หายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลาย จะหลับตาลืมตาได้หมดเลยนะคะ ให้เรารู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่ปลายผม ลำตัว จรดปลายเท้า ให้เรารู้สึกผ่อนคลาย หายใจเข้าออกลึกๆ ยาวๆ ให้เรารู้สึกเบา สบาย แล้วก็มาที่ใจของเรา กลับมาที่กลางใจของเรา ที่ลึกที่สุดกลางใจ สุดทางสายกลางภายในกลางใจของเรา ณ จุดที่สว่างไสว ที่สุด เป็นแหล่งต้นกำเนิดของพวกเราทุกทุกคนเลย ให้เรานึกว่าเรา อยู่ณ แหล่งต้นกำเนิดเรียบร้อยแล้ว ที่ที่สว่างไสวงดงาม ที่ที่มีอานุภาพ เป็นแหล่งรวมของผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ให้เรารู้สึก ว่าเรา อยู่ณบ้านของเราเรียบร้อยแล้ว หายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลาย ให้เรารู้สึกถึงแสงสว่าง ณ ที่ตรงนี้ ที่มีความสว่างไสว แล้วเราแผ่ขยายความสว่างนี้ ให้จากกลางใจของเราแผ่ขยาย จากภายในผ่านทุกทุกกาย จากภายในสู่ภายนอก ให้แสงสว่างแห่งต้นกำเนิดที่มีอานุภาพ ให้ทุกกาย ทุกๆมิติ ทุกๆไทม์ไลน์ จนมาถึงกายหยาบของเรา ทุกๆเซลล์สว่างไสว ให้ทุกเซลล์ตื่นรู้ งดงาม และก็นึกขยายความสว่างไสวออกไป ให้เรารู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับต้นกำเนิดเลย คุณสมบัติใดๆของต้นกำเนิดซึ่งมีอยู่แล้ว ในตัวของพวกเราทุกทุกคน ตั้งแต่เริ่มต้น ให้คุณสมบัตินั้น ขยาย ขยายออกไป อนุญาตให้ตัวเรา มีคุณสมบัติเดียวกัน อนุญาตให้ตัวเรา เป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ สว่าง งดงาม ที่ต้นกำเนิดนี้เป็นแหล่งรวมของผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน และคุณสมบัตินั้นก็มีแล้วอยู่ในตัวเรา ให้เราอนุญาต ให้เราเป็นเช่นนั้นด้วย ให้ความสว่างไสวของต้นกำเนิดนั้น ขจัดความไม่รู้ ให้เรากลับคืนสู่ความเป็นผู้รู้ ตื่นและเบิกบาน นึกขยายความรักและแสงสว่างออกไป หรือจะนึกว่าร่างกายของเรา ขยายออกไป ร่างกายที่เป็นแสงสว่างของเรา ขยายออกไป ให้ใหญ่กว่าโลกทั้งใบ ขยายออกไป ให้ใหญ่กว่าจักรวาล มหาจักรวาล ทั้งเอกภพ ขยาย จนเรารู้สึกเบาสบาย ขยายออกไปไม่มีประมาณ จนเรารู้สึก รู้สึกว่าเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพชีวิต รู้สึกว่าเป็นหนึ่งเดียวกับทุกทุกสรรพสิ่ง จนเรารู้สึกว่า มีเราหนึ่งเดียว ไม่ได้รู้สึกแปลกแยกกับสิ่งใด ขยายความรักและแสงสว่างออกไป ไม่มีประมาณ ความรักที่พวกเรามีอยู่แล้ว ความเห็นอกเห็นใจ ความรักความปรารถนาดี แสงสว่างจากกลางใจของพวกเราทุกทุกคนเลย เมื่อเราเข้าใจว่าเราทุกคนมาจากแหล่งกำเนิดเดียวกัน เราทุกคนคือสิ่งเดียวกัน เราทุกคนคือแสงสว่าง ความรักและความปรารถนาดี ตัวจริงของพวกเราทุกคน ที่เราสามารถมอบให้กับตัวเรา มอบให้กับทุกคนทุกสรรพชีวิต การเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน มอบความรักความสมัครสมานสามัคคีกัน ซาบซึ้งถึงความเป็นหนึ่งเดียว ร่วมกัน ให้เราเป็นแสงสว่าง ให้ความคิดคำพูดของเราสว่างไสวด้วย หายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลาย การที่เราทุกคนได้มีโอกาสมาพบเจอกัน มาเรียนรู้ มารับรู้ ว่าเราคือใคร มาได้พบเจอกัน มาฟื้นคืน ศักยภาพของพวกเราทุกคน ความงดงาม ความเป็นจริงของพวกเราทุกคน ที่เป็นหนึ่งเดียวร่วมกัน ความเป็นจิตอันประเสริฐ การเป็นแสงสว่าง การเป็นก๊อด หรือเป็นจิตพุทธะ พลังงานต้นกำเนิดเดียวกัน หรือเราจะเรียกอะไรก็ได้ที่ไม่ขัดต่อความรู้สึก ความเชื่อของเรา ที่เป็นสิ่งสูงสุด ที่พวกเราจะเป็นได้ คือเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ร่วมกันหนึ่งเดียว หายใจเข้าออกลึกๆระเบิดความรักและแสงสว่างออกไปไม่มีประมาณ ให้ทั้งเอกภพสว่างไสว ให้ทั้ง มหาจักรวาล สามสิบเอ็ดภพภูมิ ทุกทุกคนทุกๆสรรพชีวิตได้รู้ ว่าเราทุกคนคือความสว่างไสว ให้ทุกทุกคนได้กลับบ้าน ได้รู้ ว่าเราทุกคนคือความจริงอันสูงสุด คือความบริสุทธิ์คือความสว่างเอง ให้ความเป็นหนึ่งเดียว ความรักแผ่ขยายออกไป จากกลางใจของพวกเราทุกทุกคน ผสานเป็นหนึ่งเดียวกันแผ่ขยายออกไปไม่มีประมาณ ไม่ว่าใครจะอยู่ที่ใด ไม่ว่าจะอยู่บนโลกนี้ ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ จักรวาลทั้งหลาย ทั่วทั้งเอกภพ ก็ขอให้ทุกทุกท่านทุกๆสรรพชีวิต ได้รับความรักและแสงสว่างจากพวกเราทุกคน เราทั้งหลายขอมอบความรัก แห่งความเป็นหนึ่งเดียวนี้ ให้กับทุกทุกท่านเลย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจักรวาลไหน ท่านที่มีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ ท่านที่มีสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ทุกท่านทุกคนได้รับพลังงาน ความรักและแสงสว่างจากพวกเราทุกทุกคน ให้มีความรักความสามัคคีการตื่นรู้ ให้ทุกๆคนเป็นตัวจริงอันสูงสุด ให้ทุกคนเข้าใจ ให้ทุกคนเลิก สร้างพันธนากรรม พันธนาการ ให้ปลดปล่อยฉัน ปลดปล่อยเธอ ปลดปล่อยทุกภพภูมิร่วมกัน ให้เราทุกคนล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน สู่จิตพระเจ้าอันสูงสุด ที่สว่างไสวงดงามร่วมกันหนึ่งเดียว เราทุกคนคือ I am เราทุกคนคือแสงสว่าง เราทุกคนคือจิตอันประเสริฐ ที่งดงามสว่างไสว จากนี้ต่อไป ความคิดคำพูดการกระทำของเราก็สว่างไสวไปด้วย หายใจเข้าออกลึกๆระเบิดความรักและแสงสว่างออกไปไม่มีประมาณ